อ่ะรู้สึกดีค่ะ จริงๆรู้สึกว่า มัน ได้ทำสิ่งที่ กลัวได้เพราะรู้สึกว่าตอนที่มา มันรู้สึกว่าท้าทายเราจะทำได้หรือเปล่า อย่างแรกก็คือว่าเป็นโรคกลัวความสูง และแค่เราเห็นตอนที่เป็นจุดโรยตัวลงอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวมากเรา เราจะทำไหม แล้วพอได้ทำแล้วอะแล้วพอได้ทำแล้วแล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยก็คือทำทำจนจบอะ เออทำทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นอะมันก็ได้ บรรยากาศที่แตกต่างกันคือวิวที่ได้อะมันคุ้มค่ากับ กับสิ่งที่เราทำลงไปอะแต่อีกสิ่งที่สำคัญก็คือเราได้ก้าวข้ามความกลัวของเราไปด้วย อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคุ้มว่ะแล้วมันก็ภูมิใจกับสิ่งที่ที่คิดว่าอยากทำแล้วก็ทำได้ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่คิดว่าดีดีที่สุด
จริงๆเป็นทริปที่มาครั้งที่สองกับทางทีมงานพี่ปอนะครับก็รู้สึกว่าทีมงานเขาเนี่ยเป็นทีมงานที่ค่อนข้าง service ดีแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการจัดทริปประเภทประเภทแบบพวกเกมผจญภัยอะเนาะแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยที่มีการมาโรยตัวนะครับซึ่งการโรยตัวก็ค่อนข้างเออตอนแรกก็ไม่กล้าหรอกมันค่อนข้างน่ากลัวมากเลยแต่ว่าเห็นพี่ๆทีมงานแล้วก็เห็นพี่ทีมงานเนี่ยอย่างเช่นพี่พี่เสื้อแดงเนี่ยเขาก็มีความแบบเชี่ยวชาญในการโรยตัวแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ย ค่อนข้างมีคุณภาพเนี่ยดีมากเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเออลงไปแล้วเราก็น่าจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ระหว่างการโรยตัวเนี่ยก็รู้สึกว่า ค่อนข้างท้าทายแล้วก็สนุกมากแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของอุปกรณ์ ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีกับทริปนี้นะครับ
ทริปนี้เหรอคะทริปนี้ก็เป็นทริปที่สอง เอ่อที่เรื่องเกี่ยวกับโรยตัวนะทริปแรกก็คือทำไปแล้วแต่ว่า เท่าที่เห็นมาเนี่ยคือทริปนี้นี่เอ่อเป็นทริปที่สุดๆเลย ชอบชอบมากที่สุดเพราะว่าช่วงหน้าผามันจะเป็นแบบ ตั้งฉากเก้าสิบองศาซึ่งมีความรู้สึกว่าเออมันท้าทายมากปกติเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับ เอ่อกิจกรรม adventure อยู่แล้ว ทีนี้ก็แล้วก็เลยหาทริปที่มันไม่ไม่ซ้ำใคร พอมาเจอทริปนี้เห็นตอนที่เขาส่งรูปมาเพื่อนส่งรูปมาให้ดูแล้วแล้วมันจะเป็นรูปภาพที่เป็นหน้าผาเก้าสิบองศา โอเคทักเลย แล้วจองทันทีเลย แล้วก็ไม่เลยไม่ไม่ได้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 แบบว่ากลัวหรืออะไรนะ เพราะว่ามั่นใจตั้งแต่ทริปก่อนว่าเออโอเค การ safety ของของทีมงานเขาเขาทำได้ดีมาก แล้วพอมาทริปนี้เนี่ย
รู้สึกยังไงสนุกค่ะจริงๆอ่ะทริปนี้ที่มากับผู้จัดกลุ่มเนี้ยค่ะเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกก็คือเมื่อประมาณมีนา ค่ะก็ คือความรู้สึกครั้งแรกที่เล่นเมื่อทริปที่แล้วคือเรามีความกลัวแล้วก็แบบเฮ้ยมันจะลงไปยังไงตัวเราจะหลุดจากเชือกไหมแต่พอเรารู้ว่าอุปกรณ์เขา safety เราแบบไหนอุปกรณ์เขาได้มาตรฐานเออมันมีแบบความปลอดภัยมีความ safety มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันจนเกิดเป็นการมา ซ้ำครั้งที่สอง ใช่ แต่ว่าในการโรยตัวแต่ละครั้งอ่ะมันก็ไม่ได้มีความสนุกแบบเดิมเคยเคยโรยครั้งแรกสนุกแบบนึงพอมาโรยครั้งที่สองมันก็สนุกอีกแบบนึงอะค่ะใช่แต่ละสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปตามหน้างานเลย
ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าตอนที่มาเนี่ยไม่รู้จักใครเลย แต่ว่าพอมาแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆอีกหลายคนเลยครับ ทีนี้พอมาร่วมในเอ่อได้ร่วมกิจกรรมร่วมกันเนี่ย ตอนแรกเลยในการโรยตัวก็คือค่อนข้างจะตื่นเต้น แต่ด้วยว่าเราเห็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะ safety ตัวเราค่อนข้างมากครับ จะเห็นเป็นระบบการป้องกันเนี่ยค่อนข้างจะสองชั้น แล้วก็พี่ที่เป็นคนเอ่อดูแลในการในการช่วยในการโรยตัวเนี่ยก็ค่อนค่อนข้างแนะนำดี ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราน่าจะปลอดภัยจากการโรยตัวในครั้งนี้ ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจทั้งเพื่อนร่วมทริป ทั้งพี่ๆที่ช่วยดูแล ของการโรยตัว แล้วก็สถานที่อาหารต่างๆ ก็รู้สึกว่าโอเคเลยครับ
รู้สึกดีค่ะ ก็จริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ที่ได้มาทำกิจกรรมลักษณะนี้เนาะเป็นกิจกรรมโรยตัว จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่ชอบความสูงเนาะก็คือกลัว แต่ว่าก็ก็ชอบเสี่ยงค่ะ ก็จริงๆก็ดี <laughs> ดีที่ได้มาทำกิจกรรมโรยตัวกับที่นี่เนาะก็ พอได้ได้เริ่มทำได้ลองทำเนี้ยค่ะก็ มีมีหลาย ๆ ส่วนที่ที่จะช่วยช่วยเรื่องความกลัวของเราเนาะก็จะมีเรื่องของแบบอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็ทางทีมงานเนี่ยก็จะเตรียมมาอย่างเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ก็ในส่วนของตัวเราเองเนาะสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของใจ แล้วก็ ความกล้าในการ control ในการก้าวไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมจอยกับทริปของที่นี่นะคะค่ะ ประทับใจค่ะ
อยากฝากอะไรไหมครับ
อยากฝากอะไรก็ฝากให้คนที่อยากอยากลองโรยตัวแล้วกันค่ะ ก็มาร่วมจอยกับที่นี่ก็ได้ จริง ๆ ที่นี่เป็นที่ที่แบบมือมือใหม่มามาร่วมทำค่ะ แล้วก็ไม่ไม่จำกัดรอบด้วย มีแรงเท่าไหร่ก็เล่นได้เลย ค่ะ
สามสองหนึ่ง
สามยัง
มันสามแล้วนี่ เอา
สี่ไหม
เพิ่มมาสี่
สี่ไปสี่ไป
จะลงบอกว่าสี่เนี่ย
สามสามใช่ไหม
มันสามแล้วจะเอาสี่ไหมล่ะ
สาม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 
เอาเพิ่มให้เดี๋ยวเพิ่มให้
ปวดมันเนี่ย
ไม่กวน
มือใหม่ก็ลงได้นะครับ
แม่ง ไว้ใจมากเลยค่ะ
โกนแต่หูกูจะหนวกกันเลย
โอ๊ย